ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด ทำความเคารพประธานในพิธี แถว ตรง ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอกราบเรียนเชิญครับ ทุกท่านยืนขึ้นครับ ขอความกรุณาท่านที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามยืนขึ้นครับ ยืนทุกท่านนะครับเชิญครับ Ladies and gentlemen, stand up please. เสร็จแล้วขอบคุณครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดครับจังหวัดยโสธรนั้นได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้าน ต่างๆนะครับในการจัดกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร อันนี้ จะขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรประธานในพิธีเป็นตัวแทนจังหวัดยโสธรมอบ โล่สนับสนุนนะครับแทนคำขอบคุณ ทั้งสี่บริษัทดังรายนามต่อไปนี้ครับ ขออนุญาตเตรียมความพร้อมสักครู่นะครับในพิธี มอบโล่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธร ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านชลินทองสุขยืนด้านหน้าเลยครับผม บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดครับ ครับ ผู้แทน จากบริษัท บุญรอดเทรดดิ้งจำกัดก็คือคุณอดิศรนุชอินทราผู้จัดการแผนกฝ่ายกิจกรรมพิเศษสองบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดเชิญครับ ลำดับที่สอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ เชิญท่าน ผู้บริการผู้บริการสำนักงานการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ขอกราบเรียนเชิญครับ ไทยรัฐทีวี ขอเรียนเชิญท่านสุธาปันตานึก ตัวแทนบริษัท ตัวแทนไทยรัฐทีวีครับตัวแทนไทยรัฐทีวี บริษัทเดอะเบลกระทิงแดง กระทิงแดงครับเชิญครับ
ร้อนร้อนไหมครับ